ทุ่งทองกวาวคราวนี้ไม่มีเธอมา ทุ่งชัยพิทยาถึงคลาเงียบเหงา ต่อแต่นี้ไม่มีเธอมาเหมือนเก่า ทิ้งทุ่งทองเศร้า เงียบเหงาเปล่าเปลี่ยววังเว ดอกทองกวาวคราวนี้ถึงที่โรยรา ลมพัดโชยมา ถึงคลามนมอง โบกมือลา สัญญาด้วยน้ำตานอง หวังใจไม่ปอง จะมาหากันเหมือนเดิม อุดมการณ์จะสานสัมพันธ์ยั่งยืน ไม่แปลเป็นอื่นยังยืนเคียงข้างสร้างฝัน ฝากบทเพลงนี้ส่งแทนเสียงจำนัน ชั่วนิดนิรันดร์จำมั่นสัญญาทองกวาว วอนลมเกี่ยวใจ ฝากเพลงนี้ไปถึงกัน อย่าเปลี่ยนแปลผัน จงมั่นในคำสัญญา ทุ่งทองกวาว ยังรอคอยวันเวลา ทุ่งชัยพิทยา ตั้งตารอคอย อุดมการณ์จะสานสัมพันธ์ยั่งยืน ไม่แปลเป็นอื่นยังยืนเคียงข้างสร้างฝัน ฝากบทเพลงนี้ส่งแทนเสียงจำนัน ชั่วนิจนิรันดร์จำมั่นสัญญาทองกวาว วอนลมเกี่ยวใจ ฝากเพลงนี้ไปถึงกัน อย่าเปลี่ยนแปลผันจงมั่นในคำสัญญา ทุ่งทองกวาว ยังรอคอยวันเวลา ทุ่งชัยพิทยา ตั้งตารอคอย
I love the way you stand by me through any kind of weather.
ขอให้ท่านจงประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะครับ ขอให้ท่าน มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง มีอนาคตที่สดใสและร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปตลอดกาลครับ
ท่านรองรักษาการทุกท่านนะคะคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาและก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
Feels like nobody ever loved me till you love me. Feels like nobody ever touched me till you touch me. Baby, nobody.
ค่ะวันนี้ครูก็ ดีใจนะคะที่ได้มากล่าวลานะคะ ครูพยายามจะเข้มแข็งแล้วนะคะแต่เนื่องจากว่าครูก็ย้ายมาหลายโรงเรียนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็เนื่องจากว่า เราอยู่นะคะก็ด้วยความรักความผูกพันนะคะ ซึ่งครูมาอยู่ที่นี่นะคะ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยนะคะก็3 ปี 8 เดือนนะคะซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะคะคณะครูและบุคลากรทุกท่านนะคะรวมทั้งนักเรียนนะคะก็ให้ความรักความอบอุ่นตลอดมานะคะ ค่ะเนื่องจากว่า เดี๋ยว ค่ะพอดีครูได้รับคำสั่งจากสทบ 28 นะคะ ให้ไปช่วยราชการนะคะ ที่โรงเรียนพยุวิทยานะคะ ครูก็จะอยู่ที่นั่นสักพักนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะรอเรื่องย้ายต่อไปอีกอยู่ที่โรงเรียนหนึ่งนะคะลูกค่ะ วันนี้ครูก็ดีใจนะคะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ได้ให้ความรักความอบอุ่นนะคะ มอบของที่ระลึกให้นะคะ มอบดอกไม้ให้แทนสื่อความรักค่ะ ไม่ว่าครูจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ครูก็จะเป็นครูของเราตลอดไปนะคะลูก เห็นครูที่ไหนนักเรียนก็ทักได้นะคะ คุณครูสบายดีไหมก็ถามไถ่ได้นะคะ ส่วนครูอาจจะจำนักเรียนไม่ค่อยได้ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะสวยขึ้นนะคะมีพัฒนาการขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นนะคะลูกค่ะ ยังไงครูก็ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
อยากขอบคุณเธอสักครั้ง และอยากตอบแทนหัวใจที่เธอให้มา จากคนตัวเล็กๆที่บังเอิญเธอทำตัวมาสนใจ อยากขอบคุณเธอสักครั้งแม้อาจจะเป็นถ้อยคำที่ดูน้อยไป ไม่เพียงพอกับใจ ที่ฉันต้องการบอกเธอ